สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Good View ของเรานั่นเองนะคะ ดูให้รู้ดูให้เห็นนะคะ กูรูรู้ทุกเรื่องนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาอยู่กันที่เมล็ดพันธุ์ผักตราสอนแดงนั่นเองนะคะ เป็นขอบของแตงกวาและแตงร้านนั่นเองนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วแตงกวาแตงร้านหน้าตาเป็นยังไงแตกต่างกันอย่างไรนะคะอันดับแรกเลยในเรื่องของขนาดนั่นเองอันนี้นะเป็นแตงกวาอันนี้แตงร้านบอกเลยนะคะว่าแตงกวาและแตงร้านเป็นพืชอายุสั้นบอกเลยว่าแค่เดือนเดียวก็สามารถที่จะปลูกและเก็บรับประทานได้เองเลยที่บ้านโดยใช้ของไม่ถึง 10 อย่างเลย ทำด้วย 2 มือของเราที่บ้านของเราได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าในกระถางก็ทำได้ปลูกในแปลงก็ดีลงในกระถางก็ได้มือใหม่หัดปลูกบอกเลยว่าง่ายมากๆง่ายสุดๆเลย แตงกวาและแตงร้านนะคะมีอยู่หลายประเภทด้วยกัน วันนี้เรายกมาให้ดูเลย อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ตราสอนแดงนั่นเองนะคะ แตงกวาและแตงร้านมีอยู่หลายประเภทเนาะ สีเข้มสีอ่อนนะคะ แตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะสำหรับวันนี้อันจะมาสอนปลูกตัวนี้เลยค่ะ แตงกวาหอมใบเตย แตงกวาหอมใบเตย แตกต่างอย่างไรกับแตงกวาทั่ว ๆ ไปนะคะ หอมใบเตยเป็นแตงกวาอายุสั้นประมาณ 30 วันหรือประมาณ 1 เดือนได้รับประทาน จุดเด่นของเขาเลยนะคะ วันนี้ก็คือในเรื่องของกลิ่นนะคะ ตั้งแต่ต้นดอกผลใบรากนะคะ บอกเลยว่ามีกลิ่นหอมมากเลย เนี่ยนะคะจะมีกลิ่นคล้ายใบเตยนะคะ บอกเลยว่าผลผลิตที่ได้นะคะ ก็เก็บกินแล้วไม่เหม็นเขียวสำหรับใครที่ไม่ชอบแตงกวาที่เหม็นเขียวบอกเลยว่าหอมใบเตยอันนี้ตอบโจทย์นะคะ อันนี้ต้องรีบซื้อเลยบอกว่าสินค้านะคะมีไม่มากด้วย ที่ร้านเรามีขายนะ เนี่ยค่ะโอ้โหแค่ดมตรงใบนะคะ ยิ่งหอมและยิ่งน้องเขาโดนแดดนะคะ ปลูกกลางแดดอย่างเงี้ยก็จะยิ่งเพิ่มกลิ่นที่มากขึ้นด้วยเนาะสำหรับแตงกวาหอมใบเตยมาค่ะ เรามาเริ่มต้นการปลูกแตงกวาหอมใบเตยง่าย ๆ กันดีกว่านะคะ วัสดุที่เราใช้นะคะในการเพาะต้นกล้าเลยสำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือตัวพีทมอสนั่นเองนะคะ ตัวพีทมอสนะคะ หรือว่าวัสดุปลูกที่เราใช้ในวันนี้สำหรับวัสดุที่เราเลือกใช้เป็นพีทมอสเนี่ยนะคะ เพราะว่าตัวพีทมอสเนี่ยมีความสะอาดแล้วก็มีสารอาหารที่เพียงพอในระยะต้นกล้าด้วยนั่นเองนะคะ ตัวพีทมอสก็คือมีความจำเป็นมากๆเราก็สามารถใช้วัสดุนี่นะคะ เป็นตัวรองที่จะทำการเพาะต้นกล้าน้อยของเรานั่นเอง วิธีการก็คือนำตัวพีทมอสนี่แหละค่ะ ใส่ไปในวัสดุที่เราจะเพาะถามว่าถ้าไม่มีถาดหลุมทำยังไง จะเป็นถ้วยโยเกิร์ตแก้วน้ำหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เจาะรูเข้าไปนะคะ เจาะรูเนาะเพื่อให้น้ำสามารถไหลผ่านได้อย่างตัวนี้เป็นถาดเพาะสำเร็จรูปซึ่งมีขายนะคะก็เจาะรูไว้แล้วเรียบร้อยอันนี้อันได้ทำการใส่ตัวพีทมอสลงไปนะคะ ในถาดเพาะอย่างนี้เลยไม่ต้องกดนะคะจุดสำคัญก็คือห้ามกดนะคะเสร็จแล้วเราจะใช้วิธีการเคาะ เคาะเคาะเคาะแบบนี้นะคะเคาะเคาะแบบนี้เพื่อให้ดินสม่ำเสมอเวลาที่เราเพาะต้นกล้าหรือว่าใส่เมล็ดลงไปเนี่ยค่ะน้องเขาจะได้งอกมาพร้อมๆกันเนาะเพราะว่าจมมากน้อยไม่เท่ากันนะคะ ในเมื่อเราเตรียมตัววัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเรามากันที่เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์นะคะจุดสำคัญที่สุดเลยของเมล็ดพันธุ์นะคะอย่าลืมดูวันหมดอายุเนาะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ความงอกด้านหลังนะคะสำหรับเมล็ดพันธุ์ตราสอนแดงก็จะมากกว่า 85% ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเมล็ดพันธุ์ก็จะมีการอัตรางอกที่สูงก็จะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีซองที่อันถืออยู่จะเรียกว่าซองฉลาดพร้อมปลูกนะคะตราสอนแดงตัวนี้ก็คือพันธุ์หอมใบเตยนะคะซึ่งบอกเลยว่ากลิ่นนี่คือสุดยอดมากๆมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยแล้วก็ไม่มีความเหม็นเขียวด้วยนะคะสำหรับแตงกวาปลูกไม่เป็นถ้าดูคลิปวันนี้ไม่ทันทำยังไงซื้อซองจากทางร้านเราไปนะคะด้านหลังซองมีวิธีการปลูกคร่าวๆนะคะให้ทางด้านหลังซองเลยสามารถดูได้เลยนะคะปลูกกี่วันล่ะฉันจะได้เก็บกินดูตรงหัวมุมได้เลยเนาะ34 วันการดูแลง่ายมากๆบอกเลยว่ามือใหม่นะคะเป็น starter อยากเริ่มต้นปลูกอะไรสักอย่างนะคะแตงกวาเป็นอีกหนึ่ง พืชที่ตอบโจทย์นะคะเพียง1 เดือนก็ได้ทานนะคะเปิดเข้ามาด้านในนะคะนี่เลยค่ะก็จะมีคุณประโยชน์เนาะของแตงกวาหอมใบเตยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของซองฟอยล์ที่มีเมล็ดอยู่ข้างในด้านหลังซองจะมีวิธีการใส่ปุ๋ยให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม มีวิธีการใส่ปุ๋ยด้วยใครไม่รู้ว่าใส่ปุ๋ยวันไหนอะไรอย่างไรก็ดูได้ด้านหลังซองนะคะ เดี๋ยวอันจะฉีกเมล็ดให้ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นอย่างไร นี่นะคะ ตัวเมล็ดนะคะก็จะอยู่ในซองฟอยล์อย่างนี้นะคะ ขออนุญาตวางซองนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นส่วนของตัวเมล็ดพันธุ์นะคะตัวนี้มีการเคลือบสีมาด้วยนะคะเพื่อให้เกษตรกรสามารถมองเห็นได้ชัดขึ้นนอกจากเห็นได้ชัดขึ้นแล้วเรายังมีสารที่กันเชื้อราในดินนะคะจะช่วยให้น้องนั้นงอกดีขึ้นด้วยแล้วก็ป้องกันในเรื่องของรากให้แข็งแรงและโตไวนะคะวิธีการหยอดเมล็ด เรามาตักกลับมาที่ถาดเพาะของเรานะคะเรามีเมล็ดเราจะใส่แค่หลุมละ 1-2 เมล็ดเท่านั้นวันนี้อันจะใส่ประมาณ1เมล็ดนะคะวิธีการก็คือวางลงไปเลยค่ะวางลงไปแบบนี้เลย วางลงไปตรงๆเลยนะคะ วางลงไปตรงๆเลยแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะวางลงไปตรงๆแบบนี้นะคะสำหรับเมล็ดพันธุ์วางไว้บนผิวดินแบบนี้ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องปักลงไปนะคะเพราะว่าบางคนมือใหม่อาจจะแบบยากเกินไปในการดูหัวหรือดูท้ายนะคะซึ่งจริงๆแล้วตัวเมล็ดแตงกวาค่ะตัวเมล็ดแตงกวาเนาะเขาจะมี ในส่วนของหัวหรือท้ายเนี่ยค่ะที่เป็นปากของเขาแต่แตงกวาจะค่อนข้างดูยากสักนิดนึงนะคะ แตงกวานะคะเขาจะมี ในส่วนของปากของเขานะคะด้านที่เป็น มีเส้นสองเส้นเนาะมีเส้นสองเส้นแล้ว ก็จะมีตรงนี้คือส่วนที่รากจะออกนะคะถ้าท่านใดเซียนๆแล้วสามารถดูและจำแนกได้เนาะ เอาตัวปากเนี่ยค่ะจิ้มลงไป เอาตัวปากจิ้มลงไปในดินแบบนี้นะคะก็คือส่วนที่เป็นรากเขาก็จะ อย่างนี้นะคะตัวที่เป็นปากจิ้มลงไปอย่างนี้ตัวรากเขาก็จะลงดินได้ง่ายเนาะแต่สำหรับมือใหม่ค่ะอันแนะนำให้ วางลงไปเฉยๆแบบนี้นะคะวางเมล็ดลงไปเฉยๆแบบนี้และนำพีทมอสของเรานะคะ โรยบางๆกลบที่หน้าก็เพียงพอค่ะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าไม่รู้ว่าปากมันคือตรงไหนอะไรยังไงไม่ต้องค่ะนี่เลยเราเอาเมล็ดวางเฉยๆแล้วก็เอาพีทมอสกลบนะคะกลบให้ทั่วเลยเนาะไม่ต้องกดนะคะทุกขั้นตอนเราจะไม่ทำการกดนะคะเพราะว่าถ้าดินแน่นเนี่ยจะมีผลต่อรากเวลาเดินเนาะ เสร็จแล้วเราก็เคาะๆอีกนิดนึง นี่เลยค่ะอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ตัวน้ำนะคะเราจะนิยมให้ใช้เป็นฟอกกี้นะคะหรือว่าถ้าบ้านไหนไม่มีแนะนำให้ใช้เป็นบัวรดน้ำเนาะใช้บัวรดน้ำหรือว่าใช้ตัวฟอกกี้หรือว่าที่ฉีดน้ำนะคะจะทำให้ ตัวเมล็ดพันธุ์ที่เราลงไปเนี่ยค่ะไม่กระเด็นเพราะว่าในบางพืชเนี่ยถ้าเมล็ดเขาเล็กมากๆเนาะถ้าเกิดเราใช้สายยางฉีดแบบรุนแรงบางทีเอ๊ะทำไมต้นไม้มันไม่งอกสักทีมันไม่งอกสักทีปลูกยังไงก็ไม่งอกไม่งอกรดน้ำทุกวันบางทีเมล็ดมันอาจจะกระเด็นไปได้แนะนำให้ใช้เป็นฟล็อกกี้ก่อนนะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยในวันแรกเนาะ ฉีดให้ชุ่มเลยเรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีฟอกกี้อย่าลืมนะคะใช้บัวรดน้ำแทนได้นะฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าเราจะเพาะต้นกล้าเราจะวางไว้ตรงไหนถ้าบ้านไหนไม่มีสแลนกรองแสงนะคะที่คุมนะคะแนะนำให้ไว้ชายคาบ้านโดนแดดช่วงเช้านะคะ ก็จะช่วยให้น้องต้นกล้าโตได้ดีถามว่าน้องต้นกล้าเนี่ยค่ะก่อนที่จะเป็นต้นกล้าแบบนี้นะคะที่สมบูรณ์เราใช้เวลากี่วันจะใช้เวลาประมาณ7วันแนะนำให้รดน้ำตอนเช้านะคะจะดีที่สุดเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยน้องจึงจะต้องเจอแดดทั้งวันก็จะทำให้เมล็ดไม่ชื้นแฉะจนเกินไปเนี่ยเมล็ดเนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นแป้งๆเนาะถ้าเกิดว่าชื้นแฉะจนเกินไปอาจจะเน่าก่อนจะงอกได้นั่นเองนะคะ มาต่อมาเรารดน้ำเขาทุกวันช่วงเช้าถ้าตอนเย็นยังไม่แห้งหน้าดินไม่แห้งไม่ต้องรดแล้วนะคะเพราะช่วงกลางคืนอาจจะทำให้เกิดโรคเชื้อราในดินได้นั่นเองเนาะเราดูแลน้องเขามาอย่างดีค่ะนี่เลยนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะก็คือต้นกล้าแตงกวาหอมใบเตยอายุ7วัน บอกเลยนะคะเป็นพืชอายุสั้นต้นกล้าหอมใบเตยอายุ7วันหูสวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่เป็นต้นกล้าหอมใบเตยอายุ7วัน7วันนี่คือพร้อมที่จะย้ายลงกระถางของเราแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นในส่วนของเกษตรกรเนอะบอกเลยว่าต้นกล้าก็เพาะเวลาเท่ากันทำทุกอย่างเท่ากันในขั้นตอนนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะถามว่าแล้วถ้าเกิดว่า ไม่ใช้พีทมอสสามารถใช้อย่างอื่นได้ไหมใช้ได้นะคะอาจจะเป็นดินถุงผสมไม่ว่าจะเป็นดิน7ถุงร้อยดินใบก้ามปูนะคะดินไผ่อะไรแบบนี้ก็คือใช้ได้ทั้งหมดแนะนำให้เวลาซื้อดินมานะคะกรีดถุงออกแล้วก็ตากแดดสักหนึ่งแดดเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคในเบื้องต้นเนาะแล้วค่อยเอาดินมาใช้นั่นเองโอเค ค่ะเราได้ต้นกล้าอายุ7วันต่อไปเราก็ต้องมีกระถางถูกไหมคะเพื่อใช้ในการปลูกต้นแตงกวาของเราให้เติบโตงอกงามกระถางที่อันแนะนำนะคะให้เป็นไซส์นี้เลยไซส์นี้หรือประมาณ12นิ้วนะคะ12นิ้วขึ้นไปถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่า12นิ้วมันเป็นไซส์ไหนก็ให้ถามทางร้านได้เลยนะคะหรือถ้าไม่รู้จริงๆนี่อันมีวิธี นี่นะคะดูเลยประมาณ1ศอกของเรานั่นเองนี่นะคะ1ศอกประมาณนี้ ศอกเรานี่ต้องกว้างกว่าศอกเราขึ้นไปนะคะถึงจะเป็นระยะที่เหมาะสมสำหรับพืชที่ต้องการพื้นที่พอสมควร1กระถางเราจะใส่ประมาณ 3-4 ต้นนะคะเห็นไหมคะว่าประหยัดมากๆเลย1ซองนี่สามารถเพาะได้เป็น10กระถางเลยนะคะมีอยู่หลายร้อยเมล็ดเลยมาเรามาดูวัสดุปลูกกันก่อนนะคะวัสดุปลูกของเรามีทั้งหมด3อย่าง วัสดุปลูกของเรามีทั้งหมด3อย่างเราจะใช้3อย่างนี้นะคะผสมรวมกันเป็นวัสดุปลูกถามว่าทำไมต้องมี 2-3 อย่างเนี่ยใช้อย่างเดียวไม่ได้หรอใช้อย่างเดียวได้ใช้ดินผสมถุงที่มีขายสำเร็จรูปได้ไหมใช้ได้นะคะไม่มีปัญหาเลยบอกเลยว่าอันนั้นก็เป็นวิธีการที่ง่ายแต่ถ้ามีเวลาอันแนะนำให้ผสม3อย่างนี้เข้าด้วยกันอย่างแรกคืออะไรเรามาดูที่ละอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวแรกเนาะ ตัวแรกนั่นก็คือดินพีทมอสนะคะถือว่าเป็นเบสเหมือนเป็นจานข้าวเนาะเป็นจานข้าวของผักเลยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับคนเนาะอันนี้ เปรียบเทียบกับคนอันนี้ก็คือจะเป็น เหมือนข้าวเปล่านะคะซึ่งมีสารอาหารเพียงพอในระยะต้นกล้าแต่ถ้าสำหรับต้นโตอันยังแนะนำให้ใส่ปุ๋ยเพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะเหมือนข้าวเปล่าเนาะก็คือเป็นตัวพีทมอสข้อดีของพีทมอสคือส่วนใหญ่แล้วพีทมอสนะคะจะนำเข้าจากต่างประเทศและทำการฆ่าเชื้อมาแล้วอันนี้จะทำให้เรามั่นใจได้เลยนะคะว่าต้นไม้ของเราจะไม่มีเชื้อโรคเชื้อราในดินหรือว่ามีปัญหาน้อยที่สุดนั่นเองนะคะตัวที่2เรามาดูกันค่ะหน้าตาคล้ายๆกันเนาะ ตัวนี้นั่นก็คือขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวเห็นไหมคะเห็นความละเอียดไหมคะ ขุยมะพร้าวนะคะจะช่วยเพิ่มช่องว่างในดินเนาะเพิ่มช่องว่างในดินแบบนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วรากไม่ได้ต้องการแค่น้ำปุ๋ยรากยังต้องการอากาศด้วยนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีอากาศหรือขาดอากาศก็อาจจะทำให้รากเน่าหรือว่าแคะแกรนนะคะเดินต่อไปได้ไม่ดีนั่นเองทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็เพิ่มช่องว่างทำให้มีอากาศ เรามาดูตัวที่3นะคะตัวสุดท้ายนั่นก็คือ ขุยมะพร้าวสับนั่นเองเนาะมะพร้าวสับนะคะหน้าตาเหมือนอะไรคะ หน้าตาคล้ายๆกับฟองน้ำอ๋อบอกเลยว่าตัวนี้นะคะจะช่วยดูดซับนะคะน้ำเอาไว้ในดินสำหรับท่านใดที่แบบว่าอาจจะลืมหรือว่าลืมรดน้ำต้นไม้นะคะถ้าเกิดว่าเราผสมตัวนี้เข้าไปด้วยนะคะก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในดินแถมยังเพิ่มช่องว่างอากาศให้ด้วย ถ้าผสม3ตัวนี้เข้าด้วยกันก็เรียกว่าดีเลิศดีเยี่ยมเป็นดินปลูกที่สะอาดและปลอดภัยสำหรับต้นไม้ในระยะเริ่มต้นนะคะ เรามีข้าวเปล่าแล้วนะคะเรามีเครื่องเคียงแล้วอีกหน่อยนึงจริงๆเราอาจจะถ้าท่านใดอยากที่จะใส่เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์สามารถใส่ได้ในขั้นตอนนี้แต่ใส่แค่ครึ่งส่วนพอนะคะเราใช้1ต่อ1ต่อ1เนาะแต่ถ้าเพิ่มปุ๋ยเข้าไปแนะนำให้เป็นแค่ครึ่งกระป๋องครึ่งส่วนก็พอนะคะผสมไปในดินปลูกช่วงแรกได้เลยมาเดี๋ยวอันจะเริ่มผสมใส่กระถางจริงๆให้ดูกันเลยนะคะ โอเคกระถาง12นิ้วของอันนะคะอันจะใส่ส่วนแรกลงไปก่อนนั่นก็คือ ตัวดินพีทมอสนั่นเองนะคะ ตัวดินพีทมอสนะคะ ตัวที่2ค่ะขุยมะพร้าวนะคะ โอเคตัวที่3นะคะจะเป็น มะพร้าวสับนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ดินแบบนี้อัตราส่วนนะคะอัตราส่วนขึ้นอยู่กับขนาดกระถางที่ใช้ด้วยเนาะถ้าเป็นไซส์นี้12นิ้วแนะนำให้ใส่ประมาณ3ต้นนะคะเราจะผสม รวมกัน เก๋ๆนะคะใช้ช้อนปลูกสวยๆเนาะ นี่แบบนี้เลยค่ะผสมให้เข้ากันจะเห็นได้ว่าทุกๆอย่างนะคะก็จะมิกรวมกันอย่างนี้เห็นไหมคะ ในดินของเราก็จะมีทั้งมะพร้าวสับขุยมะพร้าวแล้วก็ตัวดิน อันนี้เรียกได้ว่าเป็นจานข้าวที่เหมาะสมต่อการที่ต้นไม้นะคะ จะได้รับสารอาหารที่ดีแล้วนะคะ นี่นะคะโอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นดินที่เหมาะสมนะคะ หลายท่านซื้อดินปลูกมา เอาเอียงได้ค่ะ หลายท่านที่ซื้อดินปลูกมานะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีกาบมะพร้าวหรือใบไม้อื่นๆนะคะ ผสมด้วยเนี่ย ก็อาจจะทำให้ดินแน่น หลายท่านบอก เอ้ยทำไมปลูกต้นไม้แล้วมันแกรนมันแคะขนาดนี้มันไม่โตสักทีนะคะ เพราะว่ามันไม่มีที่ให้รากมันไป มันก็แกรนอยู่แค่นั้นแหละค่ะ ถ้าเราผสมดินตามนี้นะคะ ยังไงก็จะมีพื้นที่ให้รากน้องเขาได้ชอนชัยไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าผสมปุ๋ยข้อก็แนะนำให้ผสมประมาณครึ่งส่วนของทุกๆอย่างเลย เราได้ดินปลูกเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ แตงกวาต้นกล้าอายุ 7 วันสามารถย้ายได้ อันยกขึ้นมาให้ดูใกล้ๆเนาะ อันนี้คือน้องต้นกล้าอายุ 7 วันที่เราภาคภูมิใจนะคะเพาะเองกับมือ ต้นกล้าอายุ 7 วันตัวนี้น้องพร้อมที่จะย้ายบ้านแล้ว จริงๆถ้าอย่างอันใช้วัสดุตัวนี้เนาะจะเป็นกระถางที่ทำจากกระดาษ ตัวนี้สามารถที่จะฝังไปได้เลยทั้งกระถางนะคะ ฝังไปได้เลยทั้งกระถางถ้าเป็นกระถางใยกระดาษแบบนี้เรียกได้ว่ารักโลกกันเลยทีเดียว ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดใช้เป็นถาดพลาสติก หรือว่าใช้เป็นตัวถ้วยโยเกิร์ตหรืออะไรนี้ก็สามารถย้ายได้นะคะ วิธีการย้ายนะคะ ถ้าเป็นถาดเพาะแนะนำให้บีบที่ตูดขึ้นมาแบบนี้ บีบที่ตูดขึ้นมาแบบนี้นะคะ บีบอย่างนี้แล้วก็จับมือนะคะ วิธีการดึงต้นกล้านะคะ อันนี้คือหน้าดินเนาะให้จับที่โคนดินอย่างนี้แล้วดึงขึ้นมาตรงๆแบบนี้ เห็นไหมคะว่ารากน้องเขาเดินเต็มแล้ว รากน้องเขาเดินเต็มแล้วนะคะ วิธีการปลูกก็ง่ายแสนง่ายเลยนะคะเดี๋ยวอันเอียงให้ดูหนึ่งอันนะคะ แหวกนะคะแหวกให้เป็นหลุมพอดีกับตัวต้นกล้านะคะ เสร็จแล้ว วางน้องลง ถามว่ากลบดินแค่ไหน กลบดินแค่ไหนค่ะ กลบดินแค่ไหน อันนี้คือตัวดินที่มากับต้นกล้าสีดำๆเข้มๆเห็นไหมคะ อันนี้ตัวดินที่ผสมแล้วเนาะ กลบให้มิดกับดินเดิม แบบนี้ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะโอ้โหง่ายมากๆเลย เราจะทำแบบนี้ 3 มุมกระถางแบบนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยเนาะถ้าใครอยากใส่4ต้นได้ค่ะ ใส่อย่างนี้เนาะใส่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าใส่3ต้นใส่เป็นสามเหลี่ยม อันจะย้ายให้หมด นะคะ นี่อันก็ทำการขุดหลุมนิดนึง ใส่ลงไปแล้วเอาดินกลบแบบนี้นะคะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยหมุนอีกด้านหนึ่งเนาะอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้อันจะใส่3ต้นเห็นไหมคะว่ารากน้องเขาเดินเต็มแล้วนะคะ7วันเองนะคะอันนี้ปลูกง่ายมากๆเลยแล้วก็เพียงแค่30วันก็ได้รับประทานแตงกวาเรากบดินแบบนี้โอเค แบบนี้นะคะเรียบร้อย เราก็จะได้กระถางที่มีน้องแตงกวาอยู่แล้วนะคะแบบนี้เลยเย่ ง่ายไหมคะโอ้ง่ายจะตายใช่ไหม7วันก็ได้ต้นไม้มาอยู่ในกระถางแล้วทีนี้อย่างที่เราต้องเรียนรู้กับน้องนะคะก็คือน้องแตงกวาเนี่ยเขาเป็นพืชที่เลื้อยปกติแล้วที่เกษตรกรปลูกกันนะคะก็จะต้องมีตัวค้างเนาะจะเป็นค้างสามเหลี่ยมค้างยาวๆแล้วก็มีตะข่ายใช่ไหมคะซึ่งบ้านเราก็ทำยังไงดีล่ะเราไม่มีพื้นที่ขนาดนั้นอ่ะเราจะทำไงดีคะ เราก็เลยต้องมีผู้ช่วยวิเศษนั่นก็คือไม้นั่นเองค่ะไม้แบบนี้เลยไม้แบบนี้หลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะแล้วคุณอันไปเอาไม้มาจากไหนอันไปเอาไม้มาจากไหนอันนี้คือไม้กระถินเนาะไม้กระถินง่ายๆเลยบอกเลยว่าหาง่ายๆหรือว่าบ้านใครมีไม้ไผ่นะคะไม้ลวกหรือว่าตามร้านเกษตรเนี่ยเขาก็จะมีเป็นโครงสำเร็จรูปสำหรับกระถางก็ใช้ได้เช่นเดียวกันเนาะ แต่ว่าวันนี้อันสะดวกที่จะใช้เป็นไม้กระถินนะคะ ไม้กระถินวิธีการก็ง่ายแสนง่ายค่ะง่ายแสนง่ายเลยตัดไม้ให้มาประมาณนี้เนาะประมาณนี้ประมาณเมตรหนึ่งนะคะไม้ยาวประมาณเมตรหนึ่งจะเหมาะสมกับกระถางประมาณ12นิ้วนะคะ ปักลงไปเลยอย่างนี้นะคะ อย่าปักให้โดนต้นนะคะอย่าปักให้โดนต้นเนาะ ปักแบบนี้ปักลงไปเลย จุด นี่เอาให้สุดเลยนะคะเอาให้สุดเอาให้มั่นคงแข็งแรง นะคะทนทาน อันนี้เป็นค้างอย่างง่ายไม้กระถินน่ะคิดดูสิคะแบบว่าหาได้ง่ายๆเลยนะคะข้างทางก็มีนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีก็ซื้อได้ที่ร้านเกษตรพันธุ์นะบอกเลยว่าเขามีสำเร็จรูปขายนะคะ ปักไม้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ3ด้านแบบนี้3ด้านแบบนี้ระหว่างต้นนะคะเป็นการเตรียมค้างเพราะว่าเราไม่มีค้างแบบเกษตรกรเนาะนี่นะคะจับทั้ง3มุมมาเข้าด้วยกันนะคะเสร็จแล้วเราก็ใช้เชือก1เส้นจะเป็นเชือกฟางเชือกปอเชือกป่านเชือกอะไรก็ได้นะคะมัดให้แน่นเลยนะ มัดให้แน่นเลย มัดแบบนี้นะคะ มัดให้แน่นเลยนะคะ เสียบไม้ให้สุดนะคะเสียบไม้ให้สุดขั้นตอนนี้นะคะแนะนำให้มัดให้แน่นนิดนึงนะคะแน่นๆเลยเนาะแน่นๆแน่นๆไม้กระถินไม้ลวกไม้อะไรใช้ได้หมดเลยนะคะถามว่าจะปักค้างช้ากว่านี้ได้ไหมไม่ค่อยแนะนำนะแนะนำให้ปักค้างเร็วๆนะคะย้ายต้นไม่เกิน3วันนะควรที่จะปักไม้ให้เรียบร้อยแบบนี้ง่ายไหมคะ โหง่ายมากๆเลยเนาะไม่กี่ขั้นตอนเองเนี่ยตอนนี้เราได้แตงกวาในกระถางพร้อมค้างอย่างง่ายเรียบร้อยแล้วโหแบบสุดยอดเลยอ่ะเป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ปักไม้เรียบร้อยอย่างนี้ถ้าเราปักช้าเกินไปรากน้องเขาโตเต็มกระถางถ้าเราเอาไม้ไปโดนรากขาดอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะเป็นโรคหรือว่าเขาอาจจะป่วยได้นะคะแล้วก็รากขาดก็จะทำให้การเจริญเติบโตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ปักไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะได้แตงกวาในกระถางตัวนี้นะคะเมื่อเราเลี้ยงต่อให้ครบประมาณ20วันเราก็จะเริ่มเห็นผลออกมาแล้วเดี๋ยวอันจะหยิบให้ดูว่าผลหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ขออนุญาตย้ายกระถางนี้นะที่เราปักไม้ไว้แล้วก็เลี้ยงต่อวิธีการรดน้ำลืมบอกก่อนรดน้ำก่อนเนาะวิธีการรดน้ำนะคะ ขอบัวรดน้ำหน่อยค่ะ วิธีการรดน้ำนะคะอันยังแนะนำให้ใช้เป็น บัวรดน้ำนะคะถ้าที่บ้านมีเนาะ บัวรดน้ำดียังไงบัวรดน้ำจะไม่ทำให้ใบช้ำจนเกินไปนะคะรดน้ำ ก็แนะนำให้รดน้ำเป็นช่วงเช้าเหมือนตอนเราเพาะต้นกล้าแต่ถามว่าตัว7วันนี้โดนแดดแรงๆได้หรือยังบอกเลยว่าโดนได้เลยนะคะว่าเพราะว่าพืชผักในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นพืชผักเมืองร้อนนะคะบอกได้เลยว่าโดนแดดน้องพร้อมที่จะโดนแดดแล้ว นี่นะคะมาดูกันใกล้ๆเวลาใส่ปุ๋ยนะคะหลายๆท่านจะถามว่าจะใส่ปุ๋ยอย่างไร นี่นะคะขอบกระถางเห็นขอบถางไหมคะ ขอบกระถางตัวนี้ วิธีการใส่ปุ๋ยนะคะแนะนำให้ใส่ปุ๋ยขอบนี้ ขอบนี้นะคะใส่ปุ๋ยขอบนี้ แหวกดินสักนิดนึงอย่างนี้เอาปุ๋ยโรยเลยค่ะแล้วก็กลบ แบบนี้ ใส่ปุ๋ยแบบนี้ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะคะอาทิตย์ละ1 ครั้งก็เพียงพอค่ะตามสไตล์คนมีเวลาน้อยโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดแตงกวานี่ปลูกง่ายทำง่ายนะคะ ปลูกมาแล้ว7วันก็ปลูกต่ออีกสักหน่อยนึงนะคะ10 กว่าวันก็จะเห็นดอกเห็นผลแล้วให้เราได้ชื่นใจ ทีนี้อยากเห็นต้นที่มีผลไหมคะอยากเห็นต้นที่มีผลไหมคะ ต้นที่มีผลเนาะ นี่เลยเห็นไหมคะ นี่ก็เป็นผลผลิตนะคะจากในกระถางนี่เลยเห็นไหมคะแค่1 เดือนก็สามารถเก็บมารับประทานได้แล้วหลายๆท่านสงสัยอีกว่าเนี่ยยอดมันเกะกะรกรุงรังแบบนี้ยอดอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเขาเป็นไม้เลื้อยเนอะน้องเป็นไม้เลื้อยทำอย่างไรพันเลยค่ะ พันไปรอบๆกิ่งไม้ แบบนี้นะคะยัดเข้าไปข้างในเดี๋ยวน้องเขาก็จะโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งเนาะหรือว่าถ้าน้องรกจนเกินไปนะคะ แนะนำให้หาเชือกมาเนาะ นี่เนาะหาเชือกมา ตัดสั้นๆนิดนึงนะคะ จับเท้าเขามัดกับกิ่งไม้ ที่เรา ทำเป็นค้างไว้ตอนแรก ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยเท่านี้เองเห็นไหมคะน้องก็อยู่ทนอยู่นานอยู่ดีนี่อันจะเก็บแตงกวามาให้ดูลูกหนึ่ง นี่นะคะก็เป็นผลผลิตจากแตงกวาในกระถางนะคะบอกเลยว่าน่าทานมากๆเลยนะคะเป็นผลผลิตจากที่เราเก็บมาเองนั่นเองนะคะ เป็นแตงกวาในกระถางแบบนี้ โอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ บอกเลยว่าแบบว่าได้กินอะไรที่ สดใหม่อย่างเงี้ยก็ รู้สึกดี อร่อยมากๆเลยค่ะอยากให้ ทุกคนได้ลองไปปลูกไปทำกันดูนะคะบอกเลยว่า สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับแตงกวาที่ปลูกเองทานเองอ่ะนอกจากที่แบบว่า จะได้กินของดีมีประโยชน์แล้วนะคะเรายังภูมิใจอีกอ่ะได้เห็นแบบตั้งแต่น้องยังเป็นดินมาเป็นต้นกล้าเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กลายมาเป็นผลผลิตที่งอกงามแบบนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยท่านใดมีปัญหาหรือข้อสงสัยสนใจสินค้าสามารถคลิกเข้าไปซื้อได้เลยนะคะที่ร้าน Good Morning นะคะหรือ KU Garden ของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บอกเลยว่าขอบแตงกวาแตงร้านของเราง่ายๆนะคะไม่ใช่เรื่องยากเนี่ยเรามาคุยกันในวันนี้ถ้าท่านใดมีปัญหาสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าสนใจผลิตภัณฑ์ก็สอบถามได้เช่นเดียวกันนะคะง่ายๆเพียง30วันอย่างนี้ นะคะสำหรับแตงกวาและแตงร้านแตงร้านอาจจะนานอีกสักนิดนึงนะคะเพราะว่าด้วยลูกที่ค่อนข้างใหญ่เนาะ ส่วนแตงกวาเขาลูกค่อนข้างเล็กตัวนี้30วันตัวนี้ปลูกแค่40วันเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นพืชอายุสั้นที่น่าสนใจแถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอันต้องขอลาไปก่อนนะคะอยากให้เรามาปลูกมาสอนทำอะไรอีกก็ลอง inbox กันเข้ามาได้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ